สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วที่เราบอกว่า หนึ่งวันเที่ยวดอยอ่างขาง จะได้ทุกที่หรือไม่นะครับ ครบหรือเปล่านะครับ นี่วันนี้เราก็เลยจัดให้นะฮะ โดย เมื่อ <coughs> คลิปที่แล้วเรา เอาพาลูกทัวร์นะครับ ไปที่พักเรียบร้อย เมื่อเช้าลงไปรับเรียบร้อยนะฮะ ลงไปประมาณตอนตีห้านะครับ แล้วขึ้นมาจุดแรกเลยนะครับ จุดแรกก็คือ นี่เลยครับ ลานกลางเต็นท์ม่อนสนนะฮะดอยอ่างขาง แล้วก็อีกเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือ จุดชมวิวม่อนสนนั่นเอง ซึ่งบรรยากาศเช้านี้นี่ ท่านผู้ชม เห็นอะไรอยู่ข้างล่าง ที่โดนต้นไม้บังอยู่ไหมฮะ นี่ท่านผู้ชม มันคือทะเลหมอกยามเช้านั่นเอง อุณหภูมิเช้านี้เท่าไหร่เนาะไปดูหน่อย ไปไปไป จึงจึบตือจึบตือ โอ้โห อยากจะบอกว่า แถมแถม ทางซ้ายไม่ใช่อ๋อใช่เหมือนกัน ทางซ้ายก็ ทางซ้ายก็ สิบสี่ องศา ทางขวาก็ สิบสี่ องศา เช้านี้นะครับ ตรงม่อนสนจุดนี้ สิบสี่ องศานะ แต่ว่าที่พักของผมเมื่อเช้าอ่ะ ดูมาละ สิบสอง ละ เย็น เช้านี้ยังเย็นเลยท่านผู้ชม มาไม่เป็นการเสียเวลาเราพาไปชมบรรยากาศด้านล่างกันต่อ เราจะพาชมวันนี้เริ่มตั้งแต่จุดแรกนะครับ จุดชมวิวม่อนสน จุดที่สอง บอกคร่าวๆเนาะ จุดที่สองก็คือ จุด ไร่ชา แปลง สองพัน นะครับ จุดที่สามก็จะเป็น อ่ะเดินไปด้วยคุยไปด้วยกัน จุดที่สามก็จะเป็นไร่สตรอเบอรี่ ซึ่งไร่สตรอเบอรี่ตอนนี้ โอ้ตอนนี้นี่ ปิดไปแล้ว ไม่มีทางเดินลงตรงนี้ละ อ่า ก็เลยมองไม่เห็นไม่เป็นไร คุยฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่พาชมทะเลหมอก ดูท่านผู้ชม นี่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  โอ้โห อลังการงานสร้าง ดูอย่างสวยเลยท่านผู้ชมเช้านี้ทะเลหมอก โคตรอลังเลย ว้าว ว้าวมากนะครับ แล้วก็ จุดที่สี่จะเป็นชายแดนไทยพม่าหมู่บ้านนอแลจุดที่ห้าบ้านขอบดงนะครับ แล้วก็จุดที่หก ก็จะเป็น สถานีเกษตรหลวงอ่างขางนั่นเองนะครับ จะเป็นจุดใหญ่ในการเที่ยวเลยนะครับ หลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ส่วนใครอยากจะไปเที่ยวหมู่บ้านปางม้า หมู่บ้านหลวงกันต่อก็สามารถเดินทางไปเที่ยวได้ แต่ว่าอยู่ที่การบริหารจัดการเวลาของท่านนั่นเองนะครับไปเราไปชมบรรยากาศด้านล่างกันดีกว่า ด้านล่างน่าจะเห็นวิวสวยกว่านี้นะ แสงเช้ากำลังจะขึ้น หกโมงเช้าโดยประมาณนะครับ ถ้ามีเมฆบางอย่างนี้ก็อาจจะเห็นแสงแดดยามเช้าก็ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ ไปชมกัน โอ้ ปีนี้มีกฎระเบียบข้อบังคับเพิ่มขึ้น จากปีที่แล้วค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับ มารยาทในการ แล้วก็ข้อปฏิบัติเนาะ ห้ามก่อกองไฟห้ามส่งเสียงดังหลังสี่ทุ่มก็คือห้ามเลยนะฮะ แล้วก็โปรดนำขยะกลับออกไปด้วยสำคัญมาก อ่า ขยะขยะ ฝั่งนี้แนะนำความปลอดภัยนะฮะ เบอร์ฉุกเฉินนะครับ นี่เบอร์ของผมเอง หนึ่งหกหกเก้า นะ โอ้กางเต็นท์บริเวณที่จัดให้เท่านั้นนะครับ ไม่ควรเดินออกไปในที่เปลี่ยวๆตามลำพังในเวลากลางคืนเนาะ โปรดเคารพสิทธิ์ของผู้อื่น อ่า อันนี้สำคัญมากครับ แล้วก็ไม่นำตะเกียงถ่านเทียนไขหรือสิ่งที่เกิดเปลวไฟเข้าในเต็นท์โดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้ขาดออกซิเจนได้ ถูกต้องครับ เวลาเข้าเต็นท์ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ห้ามเลยนะฮะ เตาถ่านเข้าเต็นท์เลยนะครับ เพราะว่า เป็นสาเหตุทำให้เราขาดออกซิเจน แล้วก็หมดสติได้นะครับ แล้วก็สัตว์มีพิษต่างๆนะ อย่าลืมตรวจสอบเต็นท์ถุงนอนก่อนใช้งานทุกครั้งนะ สำคัญ อ่ะ เราลงไปชมบรรยากาศด้านล่างกันต่อ ที่แน่สุยถัง บรรยากาศทะเลหมอก แน่นเหมือนกัน มองจากมุมนี้ไปเห็นริบๆฝั่งนู้นนะฮะ อันนั้นคือ สุยถังนั่นเองนะฮะ แต่ว่า อยู่ตรง จุดชมวิวน่าจะโดน หมอกบังหมดเลยนะครับ ชมบรรยากาศด้านล่างกันไปกันไปไป มาท่านผู้ชมเดินมาข้างล่างกัน ดูบรรยากาศ โคตรดี feel โคตรได้ท่านผู้ชมเอ้ย นี่ฮะเต็นท์ของอุทยานกางให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราเห็น อยู่ด้านหน้าของเรานี่คือเต็นท์ของอุทยานนั่นเองนะครับ สามารถมาใช้บริการได้ ราคาหลังนึงเท่าไหร่นะครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ นี่หลังนี้เลยนะฮะสี ลายพรางแบบนี้นะสำนักอุทยานแห่งชาตินั่นเองนะฮะเป็นเต็นท์ที่ของอุทยานกางไว้รอนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ ตัดกับสีสนามหญ้าโคตรฟินเลยครับ ส่วนเครื่องนอนนะครับ สามารถเช่าเองได้ต่างหากนะครับ มันจะแยกเช่ากันนะฮะ เครื่องนอนก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งเต็นท์ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ บรรยากาศ เมื่อคืนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวค่อนข้างที่จะ หนาตาพอสมควรนะครับ มี เต็นท์มากางเองก็พอสมควรนะครับ ของห้องพักของอุทยานก็น่าจะใช้บริการ เต็มกับทุกหลังนะเพราะเห็นมี ของวางอยู่หน้าห้องหมดเลยนะครับ เพราะว่าเปิดจองของเดือนตุลาไปเรียบร้อยนู่นฝั่งนู้นจะเป็น สุยถังนั่นเองนะครับ นี่ เมื่อคืนเต็นท์ใครไม่ดีก็ เออเมื่อคืนฝนไม่ตกท่านผู้ชม แต่เช้านี้ เลยได้บรรยากาศแบบนี้แต่ว่าตอน เย็นอ่ะฝนตกหนักเลยโอ้สุดยอดเลย บรรยากาศจุดแรก จุดชมวิวม่อนสนครับไปเดี๋ยวเรา รอชมพระอาทิตย์ยามเช้ากันแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจุด ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ต่ออีกนิดนึงดีกว่าท่านผู้ชมยิ่งสายก็ยิ่งสวย ดู บรรยากาศครับยิ่งสายก็คือบรรยากาศหมอกก็ยิ่งไหลใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ความสวยงาม ของทะเลหมอกก็จะยิ่งเพิ่ม ความสวยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยิ่งสายก็จะยิ่งสวยตอนนี้ เวลา นี่ฮะ หกนาฬิกาสามสิบสองนาทีนั่นเองนะท่านผู้ชม บรรยากาศโคตรได้ดูที่แสงฝั่ง เขาฝั่งด้านนู้นนะฮะทะเลหมอกที่เจอกับ แสง อาทิตย์ยามเช้าเนาะบรรยากาศโคตรได้เลยฟ้าใสมากวันนี้นี่ อยากให้ดูท้องฟ้าวันนี้ ว้าว สวยงามตามท้องเรื่อง บรรยากาศโคตรดี ฟิลโคตรได้เลยท่านผู้ชม สุดยอด อลังการงานสร้างบรรยากาศทะเลหมอกยามเช้าที่จุดชมวิว ม่อนสนดอยอ่างขางครับ จุดที่สองของเราวันนี้ก็คือไร่ชาแปลงสองพัน บรรยากาศเช้าวันนี้หมอกอีกแล้วนะฮะต้นนางพญาเสือโคร่ง ใบยังเต็มต้นอยู่เลย นี่เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันไปอยู่ท่ามกลางหมอกดูหมอกซ้ายขวา ปกติถ้าช่วงหน้าหนาวจะเอารถลงมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าชาที่นี่จะเป็นชาอินทรีย์ ดังนั้น รถจะจอดอยู่ด้านบนแล้วก็เดินลงมาครับแต่วันนี้เราดีหน่อยได้เอารถลงมาได้เพราะว่า ความชื้นหรือว่าอากาศช่วงนี้ยังดีครับรถไม่วิ่งเยอะเราก็ขับลงมาด้านล่างกัน เรื่องของเรื่องคือด่านเปิดฮะ ดูหมอกโอ้โห บรรยากาศดี เช้าเช้า มุมนี้ทะเลหมอกเหมือนกันนะครับ ขออนุญาตจอดรถก่อนแล้วกันนะครับ ชมบรรยากาศยามเช้ากัน นี่ต้องถามลูกทัวร์ก่อนเป็นไงครับชอบไหมครับ
ชอบมากค่ะ หมอกสวยมาก
<laughs> หมอกสวยมากวันนี้บรรยากาศดีแสงสวยด้วยนะครับนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ ไร่ชาแปลง สองพัน ครับเดินไปที่ระเบียงกันดีกว่า นี่ใครชอบบรรยากาศ แบบนี้นะครับ ให้มาช่วงนี้แล้วกันเนาะแต่จริงๆไร่ชาที่นี่ จะมีบรรยากาศหมอกแบบเนี้ยหน้าหนาวมีให้ชมทุกวันแต่ว่าต้องมาเช้าๆหน่อยนะครับก็คือมาตั้งแต่ตอน เจ็ดโมงเช้าโดยประมาณนะครับ แล้วก็เราเดินระวังมุมนี้ด้วยนะครับเพราะว่า ระเบียงเราเริ่มผุพังแล้วนะครับดังนั้นก็ อาจจะต้องเดินระวังระวังกันหน่อยนะครับดูบรรยากาศเฮ้ยนี่เห็นเป็นสายรุ้ง บางๆอยู่ตรงนี้ด้วยท่านผู้ชมดู สุดยอดบรรยากาศไร่ชาแปลงของ สองพัน ของเราเช้าวันนี้ อลังการทะเลหมอกอีกแล้ว สวยงามตามท้องเรื่องครับบรรยากาศดีฟิลได้ มีใจก็ตามมาแล้วกันเนาะนี่ฮะจุดต่อไปนะครับเราก็จะไปที่ไหนกันดีอ่าให้เดาให้เดาไปไหนกันนะฮะจุดต่อไปก็คือไร่สตรอเบอรี่บ้านนอแลนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไป จุดที่สามไร่สตรอเบอรี่กันต่อแต่ที่แน่ๆนะเก็บบรรยากาศจุดนี้ให้ชมกันต่อดู วันนี้ บรรยากาศดีมาก เมื่อวานฝนตกดูครับนี่คือร่องรอยน้ำจากฝนนะครับที่ไหล ผ่านลงมา นี่ อ่ะมาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง นี่ นี่ฝั่งนี้ก็สวย ดู ตัดกับหมอกยามเช้า โอ้โหฟิล อลังการงานสร้างดู นี่ฮะต้องรีบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใช่ไหมครับ ถึงจะได้มาเจอแบบนี้ มาแล้วรับรองว่า ฟินแน่นอนนะครับดูมุมนี้โอ้โหหมอกสวย หมอกได้ดูฝั่งนี้อือหือตัดกับ ไร่ชาของเราโอ้โหอลังการ งานสร้างเลยครับแต่ถ้ามาเช้าๆมันจะเห็นเป็นชั้นเป็นแนวแบบตรงดิ่งไปหาเขาฝั่งนู้นเลยนะครับหมอกโคตรสวยเลยถ้าเช้าๆนะ แล้วก็เดินลงมาด้านล่างนี่เห็นรุ้งกินน้ำ <laughs> สวยดีเนาะสวยไปอีกแบบ สุดยอดบรรยากาศโคตรได้เลย สวยงามตามท้องเรื่องครับมาเดี๋ยวเราไปชมจุดถัดไปกันดีกว่าครับ จุด ไร่สตรอเบอรี่บ้านนอแลนะอยู่ข้างบนนู่นนะฮะ วิวน่าจะสวยน่าจะมีทะเลหมอกฝั่งทางประเทศพม่าด้วยแหละ ผมว่าเช้าวันนี้น่าจะมีหมอกคือรอบ ดอยอ่างขางเลยนะครับเพราะว่าเราอยู่จุดสูงเนาะหมอกก็จะมีรอบๆเราเลยนะมีไม่มีสวยไม่สวยนะเดี๋ยวลองไปดูกันครับ ถึงแล้วนะครับจุดต่อ จากไร่ชาก็มาต่อด้วย ไร่สตรอเบอรี่บ้านนอแลนั่นเองนะครับตอนนี้ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตครั้งแรกของเราละกันนะครับ นี่สตรอเบอรี่ลงแปลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นกำลังเขียวเชียวท่านผู้ชมดูว้าว ความสวยงามของไร่สตรอเบอรี่เริ่มกลับมาให้เราได้ชมกันอีกรอบนึงแล้วนะครับ หลายๆคนใฝ่ฝันที่ อยากจะมาจุดๆนี้นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกเนาะมาเที่ยวดอยอ่างขาง จุดห้ามพลาดหลักๆสำคัญสำคัญนะครับ ก็หนึ่งในนั้นก็คือที่นี่นั่นเองนะครับไร่สตรอเบอรี่บ้านนอแลนะครับ เพราะว่า มันมีบรรยากาศถ้ามาเช้าๆเนาะแสงเช้าหมอกบรรยากาศทะเลหมอกยามเช้านะครับ มันเป็นอะไรที่ฟินมากๆเลยนะครับลงตัวมากๆเลยนะครับอยากจะบอกว่า หาที่เปรียบไม่ได้แล้วกัน เพราะว่า เป็นอีกมุมมุมหนึ่งนะครับที่มาเที่ยวดอยอ่างขางแล้วไม่ควรพลาดนะครับ บรรยากาศดีวิวสวย ที่สำคัญสตรอเบอรี่อร่อยมาก หวานฉ่ำ ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่แล้วไม่ได้กินสตรอเบอรี่ถือว่าพลาด แต่ถ้ามาช่วงนี้มันยังไม่ออก ก็ ถือว่าพลาดเหมือนกัน เพราะว่ามาไม่ตรงช่วงของมันนั่นเองนะฮะ ฮะสถานีต่อไปเราจะไปที่ ชายแดนไทยพม่า บ้านนอแลนั่นเองนะครับ จุดนี้ก็ จะอยู่ต่อจาก ไร่สตรอเบอรี่ก็คือเราจะวิ่งเส้นรอบนอกก่อนนะครับ ช่วงเช้าๆบรรยากาศไม่ร้อนเราจะวิ่งข้างนอกกันก่อนก็คือเริ่มจาก จุดชมวิวม่อนสนที่อยู่นู่นนะครับ ขับรถ ย้อนกลับมานะครับ วิ่งตามสันเขาด้านบนเนาะ แล้วก็มาลงที่ไร่ชาไร่ชาอยู่ด้านล่างนู่น ขับย้อนกลับมาแล้วก็วิ่งตามถนนมาเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตัดเข้ามาไร่สตรอเบอรี่ที่นี่เนาะเสร็จจากไร่สตรอเบอรี่ที่นี่เราก็จะไปต่อขับย้อนกลับไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายลงหมู่บ้านนอแลไปชายแดนไทยพม่า บ้านนอแลนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ ขับย้อนกลับไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวหมู่บ้านขอบดงกันอีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้คือรอบนอกนะครับ สำหรับการมาเที่ยวตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับ เสร็จจากบ้านขอบดงเราก็จะไปเก็บสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ซึ่งจะเป็นจุด ท่องเที่ยวหลักๆใจความสำคัญอยู่ที่นั่นเลยนะครับอ่ะแล้วเราไปที่ ชายแดนไทยพม่าบ้านนอแลตรงฐานปฏิบัติการบ้านนอแลกันละกันนะครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ถึง จุด ที่สี่ในการพาเที่ยวก็คือ ฐานปฏิบัติการนะครับบ้านนอแลชายแดนไทยพม่าจุดนี้มีอะไรบ้างจุดนี้ก็จะเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ทำการของพี่เจ้าหน้าที่ทหารนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น จุดที่ให้ <coughs> นักท่องเที่ยวสามารถเดินเข้าเยี่ยมชมได้นะครับ ก็จะมีบรรยากาศชม ชายแดนไทยพม่าที่เรา จะอยู่ติดกับทหารพม่าเลยนะครับ ก็จะมีจุดชมวิวให้เราได้ชมกันด้วยนะครับมีมุมป้าย เก๋ๆให้ถ่ายรูปกลับไปเป็นที่ระลึกว่าฉันมาถึงชายแดนไทยพม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเป็นไงบ้างล่ะครับบรรยากาศ นี่ ช่วงนี้คนยังไม่เยอะนะครับก็จะมีมาเรื่อยๆนะ นี่ฮะมีจุดชมวิวชมทะเลหมอกนะครับเดี๋ยวพาไปดูทหารพม่าอยู่ใกล้ๆ นี่ฮะบรรยากาศโดยทั่วไปก็จะประมาณนี้บรรยากาศดีน่าเดินเที่ยวอยู่นะท่านผู้ชม ใครมีโอกาสมาเที่ยวดอยอ่างขางแนะนำว่าจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ ห้ามพลาดเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นศาลาทอดพระเนตรนะครับตรง ที่ ราชินีรัชกาลที่เก้าทรงมาปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์จุดนี้ท่านก็ทรงงานจุดนี้เหมือนกันนะครับจะมี บอร์ดให้เราสามารถชมได้แต่ไม่อนุญาตให้เข้าไปด้านในนะครับ นี่ฮะภาพเก่าเมื่อ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะฮะตั้งแต่ปี สองพันสี่สิบหก เลยนานมากนะครับนี่ แล้วก็สามารถที่จะชมบรรยากาศฐาน ของ ทหารพม่าที่อยู่คนละฝั่งกับเราได้นะครับด้านหน้าของเรานี่เป็นฐานปฏิบัติการของทหารพม่านะครับหนึ่งจุดดอยหัวนกที่อยู่ฝั่งด้านนี้อีกหนึ่งจุดแล้วก็ดอยหัวโล้นที่อยู่ฝั่งนู้นอีกหนึ่งจุดนะครับนี่ สามารถเข้าไปถึงด้านในได้เลยนะท่านผู้ชม ด้านในนี้นะไม่ใช่ด้านในโน้นด้านในเดี๋ยวพาชมนี่เดี๋ยวดูว่าประเทศเขากับประเทศเราอยู่ห่างต่างกันยังไงประเทศเรามีไฟฟ้ามีน้ำใช้ประเทศเขาน้ำมีไหมน่าจะมีแต่ที่แน่ๆคือไม่มีไฟฟ้าต้องใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียวเลย อันนี้คือ ประตูสิ้นสุด เขต ไทยพม่านั่นเองนี่ บรรยากาศเป็นไงล่ะครับ เขาก็อยู่ฝั่งนู้นเราก็อยู่ฝั่งนี้ มองหน้ากันหันป้อมปราการใส่กันด้วย พร้อมรบทุกสถานการณ์ครับเขายิงมาเรายิงกลับ <laughs> นู่นฝั่งนู้นก็จะเป็น จุด อีกจุดหนึ่งของทหารพม่าอยู่ประจำการที่จริงหลังเขาถัดจากนี้ไปนะจะมีฐานเล็กฐานน้อยอยู่เต็ม ด้านหลังเขาเลยนะท่านผู้ชมสุดยอดมากใครมีโอกาสมาเที่ยวจุดนี้ก็ อย่าลืมแวะมาเที่ยวมาเก็บภาพเก็บบรรยากาศกลับบ้านได้นะครับนี่บรรยากาศ ประมาณนี้นะเดี๋ยวพาไปชมอีกจุดหนึ่งที่อยู่ด้านบนกันครับ นะชมกันอีกนิดนึงครับตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่โดยสังเขปเนาะก็สามารถเห็น ฐานที่อยู่ใกล้ๆว่ามีที่ไหนบ้างนี่ก็ภาพ พระราชกรณียกิจของฝ่ายหญิงจุฬาภรณ์นะครับที่มา เยี่ยมให้ขวัญกำลังใจกับพี่ๆเหล่าทหารที่อยู่ประจำการแนวชายแดนนะครับปกป้องประเทศไทยของเราเนาะ แล้วนี่ก็คืออ่าฐานปฏิบัติการดอยหัวโล้นที่อยู่ฝั่งนู้นนะฮะเห็นไหมแล้วเห็นถนนเล็กๆที่อยู่ด้านล่างนั่นไหมครับมันนี่คือถนนที่เคยรีวิวให้ชมนะครับว่าเป็นเส้นทางที่สามารถตัดลงไปอำเภอฝางได้ มันอันตรายขนาดไหนก็คิดดูว่าถ้า เราไปแล้วเจอ เอ่อเหตุการณ์ไม่คาดคิดเนาะเจอกระบวนการหรือว่าเจออะไรเงี้ยพี่ๆทหารไม่สามารถที่จะไปดูแลเราได้นะครับดังนั้นถนนเส้นนั้นก็เลยเปิดเป็นเวลาแล้วก็เปิดให้เฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่เท่านั้นในการขึ้นและลงนะครับพอเป็นคนต่างที่เนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายบวกกับเส้นทางนะครับพอเลยเขาไปเนี่ยมันจะลงอย่างเดียวเลยอันตรายมาก ชันมากนะครับแต่ระยะทางสั้นมาก ขับไม่ถึงห้านาทีเราก็จะเกือบถึงตีนดอยด้านล่างเลยนะครับ ดังนั้น ที่ถามว่าฉันก็จ่ายภาษีเหมือนกันทำไม ฉันไม่ได้ใช้งานนะครับก็ต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับเพราะว่ามีปัญหามามันมันลำบากเนาะ นี่ฮะฐานที่อยู่ด้านหน้าของเราก็จะประมาณนี้มีฐานปาคีที่อยู่ตรงหมู่บ้านปาคี ฐานปาคีที่อยู่ด้านบนตรงจุดนี้นี่แล้วก็ฐาน ม่านทองม่านทองก็คืออยู่ข้างล่างนะครับเป็นของของกำลังติดอาวุธอีกชนเผ่าหนึ่งของพม่านะครับน่าจะเป็นของมูเซอร์นะฮะแล้วก็ ฐานหัวโล้นที่อยู่ด้านหน้าของเรานั่นเองนะโอเคจุดต่อไปเราจะไปที่บ้านขอบด้งกันต่อนะฮะจุดท่องเที่ยวอีก หนึ่งจุดที่อยู่รอบนอกของเราวันนี้นะคลิปนี้ยาวอีกละ แต่อยากจะให้ดูว่าแต่ละที่บรรยากาศเป็นยังไงแล้วก็เราสามารถเที่ยวได้ หนึ่งวันใช้เวลาเท่าไหร่ตอนนี้เก้าโมงกว่านะครับใช้เวลาเที่ยวได้ดีมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปขอบด้งขอบด้งเสร็จจากขอบด้งเราก็จะไปที่ สถานีเกษตรหลวงขางปิดท้ายจุดนั้นแล้วก็เดินทางกลับเข้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โอเคท่านผู้ชมต้องขออภัยท่านผู้ชมที่ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศบ้านขอบด้งให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเพราะว่า เกิดอุบัติเหตุนิดนึงเนื่องจากว่าแบตหมดครับ <laughs> ลืมเช็ค ตัวสำรองแบตมาด้วยเลยไม่ได้ถ่ายบ้าน ขอบด้งให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะเลยไม่เป็นไรจุดถัดจากบ้านฐานปฏิบัติการบ้านนอแลก็จะเป็นบ้านขอบด้งแล้วกันเนาะหลังจากนั้นจุดปิดท้ายนะครับแต่ยังไม่ท้ายสุดนะก็คือนี่ฮะ สถานีเกษตรหลวงอ่างขางนั่นเองนะครับที่เที่ยวยอดฮิตที่มาเราจะต้องได้มาสัมผัสบรรยากาศด้านในกับสวนดอกไม้สวยๆแบบนี้เนาะช่วงนี้ยังไม่สวยมากนะครับดอกไม้เพิ่งลงกันนะฮะดังนั้น จะให้สวยเต็มที่ก็ช่วงอ่า เดือนไหนนะอีกเดือนหนึ่งครับพฤศจิกาธันวามกรากุมภานะฮะดอกไม้จะสวยเนาะช่วงนี้ก็จะประมาณนี้ดอกไม้ยังไม่ ยังไม่เท่าไหร่ ก็ ประมาณนี้อยู่นะครับก็ประมาณนี้นะฮะหวังว่า ถ้ามาเที่ยวช่วงนี้ก็จะได้ บรรยากาศแค่นี้อยู่ <laughs> นี่บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับหรือว่าจะเข้ามานั่งทานอาหารที่สโมสรอ่างขางก็สามารถมา ใช้บริการได้นะครับร้านเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเนาะเปิดให้บริการตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นโดยประมาณนะครับช่วงนี้เนาะ ก็มีอาหาร ให้เลือกทานหลากหลายเมนูนะครับราคาย่อมเยา รับรองว่ามาแล้วคุ้มแน่นอนแถมยังได้นั่งทาน ในที่ที่บรรยากาศดีๆนะครับ วิวสวยๆอากาศเย็นๆนะครับทานข้าวไปคุยกันไปเพลินครับเครื่องดื่มเย็นๆนะฟิน รับรองว่ามาเที่ยวได้อ่างขางแล้วได้เจอ บรรยากาศแบบนี้ดอกไม้แบบนี้ก็ฟินไปอีกแบบครับเดี๋ยวดอกไม้ที่เราเห็นที่ปลูกอยู่ตอนนี้จะโดนรื้อหมดเลยนะครับ แล้วก็ลงต้นไม้ใหม่หมดเลยนะครับรื้อเหมือนด้านบนนะครับด้านบนตอนนี้เตรียมแปลงแล้วเดี๋ยวรอต้นไม้ใหม่มาปลูก ปลูกใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนครับในการ ฟอร์มของ ดอกไม้เนาะหลังจากนั้นก็จะเริ่มสวยนะเดือนตุลายังจะไม่ลงมากเพราะว่าฝนยังเยอะอยู่นะครับถ้าลงช่วงนี้ ดอกไม้หรือว่าต้นไม้ที่เป็นกล้ายังไม่แข็งแรงเนี่ยมันจะเน่านะครับพอเน่าปุ๊บก็เสียหายนะครับพอเสียหายก็ดอกไม้ไม่สวยดังนั้นรอระยะเวลาอีกนิดนึงถ้ามาช่วงนี้ก็เน้นบรรยากาศอย่างเดียวแล้วกันเนาะโอเค จุด ท่องเที่ยวนะครับ จุดที่หกก็คือจุดนี้นะครับ เริ่มจากจุดแรกคือม่อนสนนะครับ ต่อด้วยไร่ชาแปลง สองพัน นะครับ จุดที่สอง จุดที่สามก็ไร่สตรอเบอรี่นะครับ จุดที่สี่นะก็ตรงไปนู่นนะครับ หมู่บ้านนอแลนะครับ ก็ลวดไปถึงชายแดนไทยพม่าเลยนะครับ ส่วนจุดที่ห้าก็หมู่บ้านขอบดงนั่นเองนะครับ บ้านขอบดงเสร็จนะครับ ก็ตามด้วย นี่เลยจุดที่หก สถานีเกษตรหลวงอ่างขางกับบรรยากาศนี่แบบนี้นะครับ ที่สามารถมาเที่ยวมาเดินชมมาถ่ายรูปมาทานอาหารได้นะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จุด ที่เจ็ดนะครับที่นำเสนอสำหรับทริปนี้ก็คือเราจะไปคาเฟ่นะฮะ บรรยากาศดีๆวิวสวยๆที่อยู่บนดอยอ่างขางนะครับ ร้านมาคาซังนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะเดินทางกลับเข้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถ้าเวลาเหลือก็อาจจะแวะนั่นแวะนี่อีกนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศที่ร้านมาคาซังกันสักนิดนึงดีกว่าล่ะ นะครับ ไว้ อ่าบรรยากาศที่นั่นจะเป็นยังไง เราไปชมกันครับไปค่ะ ไปครับ โอเคท่านผู้ชม ไม่ได้เก็บบรรยากาศที่ร้านมาคาซัง เพราะว่าร้านปิดเจ้าของร้าน ลงมาอยู่กรุงเทพยาวกว่าจะเปิดอีกทีก็ช่วงเปิดเทอมนะฮะเลยทำให้เราไม่ได้แวะทั้ง มาคาซังแล้วก็ผ่านหมู่บ้านบ้านหลวงเรายิงยาวจากอ่างขางวิ่งเข้าเชียงใหม่เลยตอนนี้เราเคลียร์ลูกค้า ขึ้นรถ กลับกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาก็มาถึงที่ไหนคิวซัง
ฮะ
เรามาถึงที่ไหนครับ เชียงใหม่แล้วใช่ไหม
เชียงใหม่แล้วก็มา
วันนี้ก็เลยถือโอกาสพาคิวซังมา relax ที่เชียงใหม่สักคืนหนึ่งพรุ่งนี้ก็ค่อยเดินทางกลับอ่างขางเนาะ วันนี้ขับรถไม่ไหวละเพลียเพราะว่าตั้งแต่ ออกมาตั้งแต่ วันก่อนเนาะตอนตีสองนะครับแล้วก็ยาวมันจะถึงตอนนี้เลยเนาะใช้เวลาคลิปของเราก็ยาวเลยใช่ไหมสรุปคลิปนี้จาก ตอนเช้าตีห้านะครับ จนถึงห้าโมงเย็นตอนนี้เราก็เที่ยวครบดอยอ่างขางแล้วก็กลับมาถึงเชียงใหม่ได้ด้วยเนาะอ่างขางวันหนึ่งเที่ยวครบไหมครบครับขอแค่เราไปถึงทางขึ้นอ่างขาง ประมาณตีห้าเราก็จะได้เที่ยวแบบครบๆเลยนะครับเห็นทั้งทะเลหมอกสวยไหมคิวซังวันนี้อีคิวซังไม่ได้ไปด้วยตอนเช้าว่าอีคิวซังไม่ตื่นใช่ไหม
สวยครับ
เลยมาปิดคลิปให้พ่อ
พ่อ
ครับ
วันนี้วันพระ
วันนี้วันพระด้วยใช่ถูกต้องครับอีคิวซัง
ดูไปดูไปไหว้พระ
ลูกไปไหว้พระกับแม่ด้วยใช่ไหมเมื่อเช้าโอ้พ่อไม่ได้ไปเพราะว่าพ่อพาลูกค้าเที่ยวเนาะใครอยากสนใจอยากจะมาเที่ยวกับเราก็ อ่าโทรมา
อินอินบ็อก
หาได้ inbox มาได้เดี๋ยวเราจัดให้นะครับอยากจะให้มารับจากเชียงใหม่หรือจากเชียงรายก็ได้นะครับถ้าสะดวกแบบไหนได้หมดหรือว่าจะรับตั้งแต่ตีนดอยขึ้นดอยอ่างขางก็ได้เราให้บริการนะคิวซังเนาะสนใจใช้บริการเราก็ มาได้เลย ติดต่อมาได้เลยนะครับ รับรองว่าเที่ยวแบบ Exclusive แน่นอนนะ สนใจแบบไหนทักมาครับ เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอน้อยคิวซังเนาะ
ครับ
อย่าลืมมาใช้บริการเราสองคนพ่อลูกนะน้อยคิวซังเนาะ
ครับ
รับรองว่าเที่ยวสนุกแน่นอน เนาะ
ครับ
ลูกค้าคนไหนต้องติดใจเพราะว่าเราให้เวลาแล้วก็บริการเต็มที่แน่นอนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้ เรากะว่าจะอัปเดตลานกางเต็นท์ดอยอ่างขางให้ทุกท่านได้ชมกันนะว่ามีที่ไหนบ้างนะ มีแบบไหนให้บริการบ้างเนาะรอติดตามรับชมได้อ่าเป็นแบบแนวกางเต็นท์นะใครอยากนอนแบบไหนก็เดี๋ยว inbox มาหาอีคิวซังได้อ่ะระวังรถข้างหลังหลบหลบหน่อย อ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมอะไรนะครับอีคิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่งเลยครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้อีคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้ทุกท่านได้ชมเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ